เร็วเลยตัวเบลเลอร์เลย เห็นยังเห็นหนวดยัง นั่นน่ะ อันนั้นแหละเห็นยังโคตรใหญ่เลยนั่นน่ะ ผมให้สิทธิ์พี่ก่อนเลยเอา เรียบร้อยสวยงาม หายกันแล้วนะ <laughs> หายกันนะ นี่เป็นไงใจยิ่งกว่านี่อีก สวัสดีครับ เช้านี้เราก็มาอยู่ที่คลองบางกระเบานะฮะ ตกปลาค้าวลอยแยะ นี่มาไม่ทันอาจารย์เขาครับ อาจารย์เขาฉะไปก่อนเราแล้ว
จานมาก็ลืมก็
นี่ครับ นี่อาจารย์ นี่อาจารย์นะ
จานชามด้วย
แล้วนี่ อะไรไม่รู้ โอ้โหพี่ตัวกิโล
ไม่รู้ ยิงเข้านี่
น่าจะ 5ขึ้น
ยิงเข้านี่
น่าจะ5ขึ้นลอยไหนอะงงเง
นู่นฝั่งนู่น
อ๋อฝั่งนู้นเลย
โยกเยโยกเยก็ยิงกะว่า โดนตัวท่านตัวนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม ขอไปดูปลาเขาก่อนเนี่ย
ปลาใครอ่ะ
มีโอกาสมีโอกาส น่าจะไม่ใช่ปลาเราพี่
ปลาใคร ปลาเขาเหรอ
ไปไงเนี่ย
มึงเฝ้าตรงนี้ก่อนกูไปเอากล้องก่อนกล้อง เยอะ
เฮ้ย ใช่เปล่าไม่รู้ ขึ้นอีกทีดิ เรียบร้อย เรียบร้อย ร้อย น่าจะโดน โดนไหม ไม่โดน โดนปะวะ โอ้โหหางตะบัดขึ้นมาเลยไม่โดน โดนปะวะ โดนไหม อะไรวะหนักๆอะไรวะหนักปลาแล้วหนักอะไรวะ หนักปลาแล้วหนักอะไรวะโดนจริงๆด้วย เรียบร้อยครับตัวแรกโอ้ยได้มาแล้วโอ้โหตัวลูกปลา ลูกปลาลูกปลา ปลาเขาปลาเขามาแล้วครับตัวแรกผมโดนแล้ว ผมลูกปลา ไหนไหม ขึ้นอีก พี่เมฆรถมาได้ยัง
มาได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
มานะครับ ระดมได้จวงแล้ว โอ้โหไซส์ใหญ่มากครับของนดม
อย่า เฮ้ยของผมตัวนู้น
ฮะ
ตัวนู้น
ตัวนี้เหรอนี่ไซส์ใหญ่ครับ ประมาณฝ่ามือกว่าๆครับ
ขึ้นพี่ขึ้นงงเงงงเงกอยู่
โอเคยิงเลยยิงเลย เหนื่อยครับวิ่ง วิ่งเดี๋ยวที่จะขอที่รถมา
ต้องไปเอาไอ้ซาเล้งมาพี่ขึ้น
เล็กมาจอดตรงนี้เหรอ
เออ
ขึ้นบันไดใช่ไหม
ใช่
เอามาดิไม่ต้องรีบหรอก มึงกับกูสองคน
ตัว โดนว่าไม่รู้ หางสะบัด เมื่อกี้ก็สะบัดที ไม่โดน ไม่ โดนหางสะบัดเลย ไม่โดนตัวน่าจะ
นี่ใช้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ เร็ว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 พี่เร็ว ไปแล้วครับเจอตัวใหญ่แล้ว นี่ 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 โอน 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมานี่มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็น นี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหน โอ้ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ได้แล้ว เข้าปากมาโอ้ ตัวนี้2 โลกว่า2 โลกว่า ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย ได้แล้วได้แล้ว มาแล้วครับแต้มสองครับ แต้มสองแต้มสอง เดี๋ยว2 แต้มนะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โตแล้ว โตแล้ว เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ใหญ่ ลองดูน้ำสีน้ำตรงนี้มันจัดกว่าตรงนู้น มันเดี๋ยว มานี่ ตัวที่สามครับโอ้โห เฮ้ยโอ้โหหลุดพอดีมา ไอ้น้ำไส้เอ้ย ได้แล้วครับตัวที่สาม มาให้หลุดพอดี เกือบไป เอ้ย โอ้ไม่อีกตัวครับ สามตัวแล้ว สามแต้มครับ สวยงาม หาต่อเดี๋ยวต่อบันไดเลย ปลามันน่าจะอยู่ช่วงนี้ ไกลชิบหายเลย
ขอมวนไปกลับแป๊บ
น่าจะโดน
แคบนะ
ฮะ แม่งเอ้ยไม่โดนอีก งงเงงงเงอยู่นู้นแต่ตัวเล็ก
เล็กก็เอาเหอะ
มันไกล แล้วลงก็ด้วย ถ้ามันยังงงเงงเงก็จะเสี่ยงยิงหรอก รอ หน้าผักตบอ่ะ ยังจมอยู่รอก่อนเอกได้อีกตัวนึงแล้วน่ะ พี่รอก่อนรออยู่นั่นแหละ นู่นขึ้นอีกตัวป่ะไม่รู้น่ะ นั่นน่ะขึ้นแล้วนั่นน่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่ ใช่ป่ะ หรือไม่ใช่ แต่เมื่อกี้ใช่แน่ เดี๋ยวพี่รอก่อนรอก่อน นี่ มันอยู่นี่พี่ มันอยู่นี่พี่ มันมาอยู่นี่
ไอ้เรือหลอกกูวิ่งมานี่
พี่มานี่ก่อน มานี่ก่อน
หลอกกูวิ่งมานี่ช่วยไปทางนู้น
ของผม ก็มันเป็นของผม
ตัวใหญ่ป่ะ
โอ้เต็มตัวเต็มตัว
เอาซ้ำป่ะ ฮะ
เต็มตัว
เต็มตัว
ดูดิดูดิ เออเต็ม แต้มที่สี่ครับ
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวดึง ปล่อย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 
แต้มที่สี่
ไหนวะไอ้เหี้ยที่ ลูกดอกติดอะไรวะ
ช่างมันช่างมัน มาแล้ว
คุยหลอกกูไปทางนู้น หน้าเหี้ย
ใครหลอก ปลามันหลอกพี่ได้ไหมเนี่ยผมหลอก
มึงมาปลดเอาเองเลยกูไม่กูงอนแล้ว กูงอนแล้ว
อ่ะ นี่มันมานี่แล้วไม่ต้องไปดูแล้ว
ไม่
ก็มันมานี่จริงๆ
มึงไวแท้ล่ะ
ไม่มันมาโผล่นี่
ก็กูเห็นปวดอยู่ตรงนู้นกูถามมึงใช่เปล่าใช่เปล่า
ผมยังขึ้นยางไม่ทันเลย จะเรียกพี่กลัวมันลง
เหลือก็ซัดเลยไม่เป็นไร
ก็เลยขึ้นรีบขึ้นยาง
ไอ้กระดอแมวหลอกกูวิ่งไปนู่น
ไปครับแต้มที่สี่
วิ่งฟรี
ใน อีก2 โล3 โลโห3 โลน่าจะ3 โลไป
กูให้ลุ้น
โอ้โหนี่ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่า3ตัวแรกหน่อย
ไอ้ดมมันรักปลาผม
3 ตัว
ผมจะไปฟ้องศาลไทยพง
4 ตัวแล้ว พี่จ้องไว้นะผมไม่เห็น
มึงอยู่สูงก็ครูมึงก็เห็นชัดเลย
เนี่ยพี่เห็นยัง
ยัง
หันหน้า
ไม่เห็น
โอ้โหแล้วข้ามหลังซะมั้ง
ไม่ชัดเลย
เหมือนจะข้ามหลังเลย
โดนป่ะ
ไม่โดนพี่ข้ามหลัง
เหรอ
เร็วเลยตัวเบลเลอร์เลย เห็นยังเห็นหนวดยัง นั่นน่ะ
หน้ากูเนี่ยนะ
อันนั้นแหละเห็นยังโคตรใหญ่เลยนั่นน่ะ ผมให้สิทธิ์พี่ก่อนเลยเอา เรียบร้อยสวยงาม หายกันแล้วนะ <laughs> หายกันนะ นี่เป็นไงใจยิ่งกว่านี่อีก ไงครับอาจารย์ซัดมาแล้ว
อ้าวลืมเปิดกล้อง
โอ้ยตายแล้ว โอ้ พี่ระวังนะตัวใหญ่นะ ซ้ำเปล่า ดูด้วยนะ
มา
เอานะ
สาย เล็กด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพราะมันเข้าป่าไงพี่เมื่อกี้ผมก็หลุดตรงนั้นแหละเมื่อกี้ พอดึงขึ้นมาแล้วปุ๊ดเลย สัมปาจานน้อย ฮ่า
ลองเหยียบมือ ไม่รู้เข้าตรงไหนเอาซ้ำสองตัวดีกว่า
ไหน
เดี๋ยวกูค่อย
เดี๋ยวพี่ยังหาไม่เจอเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกดอกแกถอนมั้ยใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ปากปลาโผล่แล้ว
โดนบ้างไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ มันมองไม่เห็นแบบ
น่าจะหงายท้องแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าโดนเปล่า อ้าวโดน นี่โอ้โหเดี๋ยวขอคืนได้ไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวตอนนี้นายดมก็ขอคืนใช่แล้ว
ขอคืนได้ไหม
เอาละ3 บวก 4เอ้าเข้าแก้มอีกแล้วกูยิงอะไรมันแม่นขนาดนี้วะชีวิต
โอ้แม่นอีกแล้ว แหมได้ทีได้คุยเชียว
แม่
ของนี่อันนี้ลูกดอกผม จานให้แต้ม2แล้วครับ
นี่แต้มสองไอ้ดมก็ให้เขาเห็นก่อน แต่ก็ให้โยกเยกเอ้ย
ไป
ไป นี่เขาเรียกน้ำใจ ไม่ใช่น้ำจิ้ม นี่เหรอ3 โลยังไม่ยิง
นี่ไงตัวเนี้ย7 โลเนี่ยในบ่อในคูเนี่ย ปลาอะไรมัน
หิวข้าวแล้วเรื่อง
กูก็ว่างั้นแหละเนาะ
ไปแล้วหมดแล้วผมมาไม่ทัน
เอาแล้วเราจะไปไหน
นอน
นรัต เนี่ยตรงเนี้ยนรัตเข้าง่ายกว่าจอดรถตรงริมถนนเลยแล้วก็มี
ตัวนี้เหรอวะ
คันคลอง
ปลาใครเนี่ย
นั่นนะเขาแหละ
โอ้ยผมยิงโดนนะเนี่ย2 ตัว100เลยอ่ะ
ยิงเข้าแก้มทั้งสองตัวเลยนะ
แหมคุยคุย
ยิงระยะเผาขน
คุยกัน ผมว่ามันต้องขึ้นแหละแต่ผมหิวข้าวแล้วเรื่อง
จะไม่ขึ้นแล้วมันจะล่องใต้น้ำละ
ใช่มันจะล่องนะ
ใต้น้ำ
แต่ถ้ายืนบนอย่างเงี้ยยังพอเห็นนะเนี่ย นาก็ยิงได้อีกตัว
มีน้ำมาป่ะมึงเอามีนี่หว่านี่
มีพี่ นาก็ยิงได้ตัวหนึ่ง ไปครับ สมควรแก่เวลาแล้ว หิวข้าวแล้วจะ10 โมงแล้วมั้งพี่เนี่ย
เฮ้ย9 โมง
9 โมงเหรอทำไมหิวแล้วอ่ะ ถึงว่าเคยกินตั้งแต่ตี 5เนาะ
เราออกมา
เดี๋ยวจะกลับก่อนครับ ผมได้4 ตัว อาจารย์เขาได้2 ตัวนะ
ไม่มีคลิปนะ
โอ้ไม่มีคลิปด้วย
ไม่มีคลิปเดี๋ยวคืนนี้ไปถ่ายให้
อะไรไม่ว่าโอ้โห ของนี่เขา2 ตัวฝากไว้เนี่ยครับแล้วไปไหนต่อแล้วไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวของผมหิวข้าวแล้วผมก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวถ้าไงค่อยออกมาใหม่ นี่ครับ กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ ของอาจารย์2ของนายเอก2แล้วก็ของผม4ก็เดี๋ยวจะแบ่ง ให้ ญาติอาจารย์กันเนาะตัวหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวให้ฝากให้ปนกไปทำบุญที่สุพรรณอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ครับผม กลับก่อนครับหิวข้าว เก็บของแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บ เรือบันไดเหมือนกัน ไม่มันเรือบันไดซาเล้งบันได
จะเล็กบันได
ไม่ <laughs> ใช่เรือบันไดเขามีเรือเรามีซาเล้ง <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ